สวัสดีคอบอลและเพื่อนๆทาง YouTube นะครับ กับผมนะครับจ๊อซ ฟันธงนะครับสำหรับฟุตบอล ห้า คู่ในค่ำคืนวันพุธนี้ ก็ต้องบอกว่าไฮไลท์จะไปอยู่ที่คู่ยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองชนะเลิศนะครับ เป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจเป็นอย่างมากก็จะเป็นคู่ระหว่างหงแดงลิเวอร์พูลเจอกับบียาร์เรอัลนะครับ ซึ่งทั้ง ห้า คู่โดยเฉพาะคู่ลิเวอร์พูลกับบียาร์เรอัลนี้ผมจะรวบรวมข้อมูลสถิติต่างๆ มาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันครับแต่ก่อนที่เราจะไปชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลเราไปสรุปผลคู่เมื่อวานกันนะครับ สรุปผลฟุตบอลเมื่อวานนะครับ เริ่มจากตัวที่ผมได้กดบิลส่งให้สมาชิก วี วี ไอ พี กันก่อนนะครับ คู่แรกนะครับก็เป็น Exeter เจอกับบาโลนะครับ คู่นี้ผมเลือกต่อ Exeter ไปที่ หนึ่ง ลูกนะครับ จบเกม Exeter เอาชนะไป สองหนึ่ง วี วี ไอ พี ตัวแรกยกนะครับ วี วี ไอ พี ตัวที่สองนะครับก็เป็น แมนซิตี้กับเรอัลมาดริดนะครับ คู่นี้ผมเลือกรองเรอัลมาดริดไปที่ ลูกควบลูกครึ่งนะครับ ก็จบเกมครับเรอัลมาดริดแพ้แมนซิตี้ไปด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อ สาม คู่ วี วี ไอ พี คู่นี้กินครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีสเต็ปสามแตก หนึ่ง ชุดนะครับ ก็ในสเต็ปสามนี้ก็จะมีผมวางสกอร์ต่ำคู่บาร์ลี่กับแบ็กพูลที่ สองจุดห้า จบเกมไป สองศูนย์ ต่อเชฟฟิลด์เวนเดย์ไปครึ่งลูก จบเกมเวนเดย์ชนะไป สามสอง แล้วก็ลองนอตติงแฮมฟอเรสต์ครึ่งลูก จบเกมนอตติงแฮมฟอเรสต์เอาชนะไป หนึ่งศูนย์ สเต็ปสามชุดนี้ก็แตกแบบเต็มข้อกินเต็มๆไปอีกหนึ่งชุดนะครับ ก็ยินดีกับสมาชิก วี วี ไอ พี ท่านใดที่ตามทั้งบอลเต็งและบอลสเต็ปก็ อย่างน้อยวันนี้ยังอยู่ในแดนบวกนะครับ ส่วนผลฟุตบอลหน้าช่องที่ผมได้วิเคราะห์ไว้เมื่อวานนะครับ ก็เริ่มจากตัวที่ วี วี พี ครับแมนซิตี้กับเรอัลมาดริดนะครับ คู่นี้เนี่ยถ้าใครที่กดสกอร์สูงไปด้วยก็เรียกได้ว่าท่วมท้นเลยทีเดียวนะครับ แต่คู่นี้ครับเป็นแมนซิตี้เอาชนะเรอัลมาดริดไป สี่สาม เนี่ย ผมลองมาดริดไปได้กินครึ่งหนึ่งนะครับ คู่ที่สองครับฟลีตวูดทาวน์แพ้กับเวนเดย์ไป สามสอง คู่นี้กินเต็มนะครับ คู่ที่สามครับบาร์ลี่กับแบ็กพูลนะครับผมเลือกวางบาร์ลี่ไปราคาเสมอ จบเกมแบ็กพูลชนะไป สองศูนย์ กินเต็มนะครับคู่ที่สี่ครับสวอนซีกับบอร์นมัธผมเลือกต่อบอร์นมัธครึ่งลูก คู่นี้จบเกมเสมอ สามสาม บอร์นมัธเสียเต็มนะครับ และคู่ที่ห้าครับฟูลแลมกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ผมเลือกลองฟอเรสต์ไปที่ครึ่งลูก จบเกมฟอเรสต์เอาชนะไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ คู่ที่ห้ากินเต็มนะครับ สรุปผลเมื่อวานที่วิเคราะห์ทั้งห้าคู่นะครับ เข้ามาสี่คู่แล้วก็ตายไปหนึ่งคู่ เรียกได้ว่าถ้าใครที่ตามหน้าช่องห้าคู่เมื่อวานก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในแดนบวกนะครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการสมัครสมาชิก วี วี ไอ พี ก็ลองแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ที่ ไลน์ แอท เจ โอ เอส แปดแปด ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ คิว อาร์ Code นะครับ สามารถแอดเข้ามาสอบถามพูดคุยกับผมได้ตลอดเวลาเลยนะครับ วิเคราะห์บอลวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ คู่แรกนะครับเราไปเริ่มกันที่ศึกกัลโช่ เซเรียอานะครับเป็นคู่ระหว่างฟิออเรนติน่าครับเจอกับอูดิเนเซ่นะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามสตาดิโออัมเตมิโอฟรังคีนะครับจะเตะกันในเวลา ห้าทุ่มตรงนะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านฟิออเรนติน่าอยู่อันดับที่เจ็ดแข่งไปแล้ว สามสิบสาม นัดชนะ สิบเจ็ด เสมอ ห้า แพ้ไป สิบเอ็ด เกมยิงได้ ห้าสิบสี่ เสียไป สิบสอง ประตูมีอยู่ ห้าสิบหก คะแนนครับ ส่วนฝั่งอูดิเนเซ่อยู่อันดับที่ สิบสอง แข่งไปแล้ว สามสิบสาม นัดชนะ เก้า เสมอ สิบสาม แพ้ไป สิบเอ็ด เกมยิงได้ สี่สิบเก้า เสียไป ห้าสิบสอง ประตูมีอยู่ สี่สิบ คะแนนครับ ผลงาน head to head นะครับ สิบ นัดหลังสุดที่ทั้งสองทีมได้เจอกันนะครับ ก็เป็นฝั่งฟิออครับ เก็บชัยชนะไปได้ หก ครั้ง เสมอกันไป สาม ครั้ง แล้วก็เป็นฝั่งอูดิเนเซ่ครับ เก็บชัยชนะไปได้ หนึ่ง ครั้งนะครับ ซึ่งเกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมได้เจอกันนะครับ ก็เป็นเกมที่ฟิออครับบุกไปเอาชนะอูดิเนเซ่มาได้ด้วยสกอร์ หนึ่งประตูศูนย์เมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วนะครับเรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับ เริ่มจากพลพรรคม่วงมหากาฬฟิออเรนติน่าภายใต้การคุมทีมของวิเซนโซ อิตาเลียโนนะครับ รายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บฝั่งเจ้าบ้านนะครับ ก็จะมีเกสโน กาโซวิลลี่กับลูคัส ตอเรล่านะครับ โดยที่วันนี้คาดว่าวิเซนโซ อิตาเลียโนกุนซือของทีมจะวางระบบ สี่ สาม สาม นะครับ ตรงกลาง สาม คนนะครับ ก็จะมียูเซฟมาเล่ อันเฟดดันแคน แล้วก็จาคโมโบเวนนาซูล่านะครับสามนาลุกครับวันนี้คาดว่าจะใช้นิโคลัส กอนซาเลส คริสตอฟ ปิออนเทค แล้วก็ชวนรองอีโกเน่นะครับ ส่วนฝั่งอูดิเนเซ่นะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้ไม่มีนะครับ มีรายเดียวก็จะเป็นผู้เล่นที่ติดโทษแบนก็จะเป็นเบโต้ โดยที่วันนี้ครับแกเบรียลซอฟฟี่กุนซือของทีมจะวางระบบ สาม ห้า สอง นะครับ ตรงกลาง สาม คนนะครับก็จะมีชองวิกตอร์มาเคนโกวาเลส แล้วก็ลาซาซามาสิตนะครับคู่หน้าวันนี้จะใช้เกรัตเดลเฟลเล่นคู่กับอิกนาซิโอปูเซโตนะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับสำหรับคู่นี้เป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ผลงานบนตารางคะแนนแตกต่างกันเล็กน้อย แต่ว่าฟอร์มการเล่นเนี่ยไม่ต่างกันมากนักนะครับ เจ้าบ้านฟิออเรนติน่าฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดชนะมา สาม แล้วก็แพ้ไป สอง เกมนะครับ ซึ่งเกมล่าสุดนะฮะก็เป็นเกมที่ฟิออเรนติน่าแพ้กับซาแลนิตาน่ามาด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ผลประกอบการของฝั่งฟิออจาก ห้า เกมหลังสุดนะครับฟิออเรนติน่าพาตีบวกอยู่ สอง เกม แล้วก็พาลบไป สาม เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนฝั่งอูดิเนเซ่ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดชนะมา สาม เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไป หนึ่ง เกมนะครับ ซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่อูดิเนเซ่ครับเสมอกับโบโลญญ่ามาด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อสองนะครับผลประกอบการของฝั่งทีมเยือนอูดิเนเซ่พา win ไป สาม เกม ยกไป หนึ่ง เกม แล้วก็ติดลบไป หนึ่ง เกม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สังเกตดีๆนะครับ ทั้ง สอง ทีมก็ในช่วงหลังฟอร์มเริ่ม drop ลงทั้งคู่เลยนะครับ ซึ่งจะเป็นเจ้าบ้านฟิออเรนติน่า สอง เกมหลังสุด แพ้มา สอง เกมรวดเลยนะครับ เช่นเดียวกับทีมเยือนอย่างอูดิเนเซ่ สอง เกมหลังสุดก็ไม่ชนะใครด้วยนะครับ ซึ่งเรทราคาวันนี้นะครับเปิดมาที่เจ้าบ้านฟิออเรนติน่าต่ออยู่ที่ครึ่งครบลูกนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยค่อนข้างจะแข็งเลยทีเดียวนะครับและเรทอัตราสูงต่ำนะครับวันนี้เปิดมาที่ราคา สองจุดห้า บางสำนักเนี่ยราคาไหลล่วงหน้าไปที่ สองจุดห้า ถึง สาม นะครับซึ่งผมจะพาไปดูสถิติสูงต่ำของทั้งสองทีมนี้นะครับจาก สิบ เกมครับทั้งสองทีมนี้ที่ได้เจอกันนะครับเรทสูงต่ำเนี่ย สกอร์สูงออกไปที่ สอง เกมนะครับแล้วก็นอกนั้นเนี่ยแปดเกมเนี่ยเป็นสกอร์ต่ำทั้งหมดเลยเรียกได้ว่าทั้งสองทีมนี้เวลาเจอกันนะครับมักจะยิงกันไม่ค่อยได้ดังนั้นครับเกมนี้นะครับถ้าจะมองถึงผลกำไรอีกหนึ่งตัวก็ผมแนะนำให้กดสกอร์ต่ำพ่วงไปด้วยนะครับส่วนอัตราต่อรองเนี่ยเกมวันนี้นะครับเริ่มจากสถานการณ์ของทั้งสองทีมนะครับซึ่งตอนนี้ฟิออเรนติน่าอยู่อันดับที่หกนะครับมีอยู่ห้าสิบหกคะแนนเนี่ยก็ต้องบอกว่ายังมีโอกาสพุ่งขึ้นไปได้ที่อันดับที่ห้าด้วยนะครับ เรียกได้ว่ายังมีโอกาสสูงมากที่ฟิออเรนติน่าจะได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้า ส่วนทางกับฝั่งอูดิเนเซ่ทีมเยือนที่อยู่อันดับที่สองมีอยู่สี่สิบคะแนนเนี่ยอูดิเนเซ่เนี่ยรอดตกชั้นอย่างแน่นอนแล้วนะครับแต่ว่าการไต่อันดับขึ้นมาเพื่อที่จะไปเล่นฟุตบอลยุโรปเนี่ยอูดิเนเซ่หมดหวังไปเหมือนกันนะครับดังนั้นอูดิเนเซ่ก็จะลงเล่นให้ครบตามโปรแกรมที่เหลือเพียงเท่านั้นเองนะครับคู่นี้แรงจูงใจแตกต่างกันมากนะครับจึงไม่แปลกที่ราคาค่อนข้างจะแรงดังนั้นครับเกมนี้นะครับผมยังเชื่อว่าวันนี้เจ้าบ้านฟิออเรนติน่าที่มีสถิติ head to head ที่ดีกว่าถึงแม้ว่าฟอร์มการเล่นจะไม่ร้อนแรงเหมือนเมื่อก่อนนะครับแต่เชื่อว่าเกมในบ้านครับฟิออเรนติน่าก็ยังเป็นจุดแข็งของทีมชุดนี้อยู่ฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ฟิออเรนติน่าลุ้นกินเต็มฟันธง เรามากันที่คู่ที่สองนะครับศึกกัลโช่ เซเรียอาอีกหนึ่งคู่ก็จะเป็นคู่ระหว่างอตาลันต้าครับเจอกับโตริโน่นะครับ คู่นี้นะครับจะเตะกันที่สนามเจวิสสเตเดียมนะครับจะเตะกันในเวลาตีหนึ่งสิบห้านาทีนะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านอตาลันต้าอยู่อันดับที่แปดแข่งไปแล้วสามสิบสามนัดชนะสิบห้าเสมอเก้าแพ้ไปเก้าเกมยิงได้ห้าสิบเจ็ดเสียไปสามสิบเก้าประตูมีอยู่ห้าสิบสี่คะแนนครับ ส่วนฝั่งโตริโน่ทีมเยือนนะครับอยู่อันดับที่สิบเจ็ดแข่งไปแล้วสามสิบสามนัดชนะสิบเอ็ดเสมอสิบแพ้ไปสิบสองเกมยิงได้สามสิบแปดเสียไปสามสิบสองประตูมีอยู่สี่สิบสามคะแนนครับผลงาน head to head นะครับสิบนัดหลังสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เจอกันนะครับก็เป็นฝั่งอตาลันต้าครับเก็บชัยชนะไปได้สี่นัด เสมอกันไปสี่นัดแล้วก็เป็นฝั่งโตริโน่ครับเก็บชัยชนะไปได้สองนัดนะครับซึ่งเกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เจอกันก็เมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วเป็นเกมที่โตริโน่ครับเปิดบ้านแพ้ให้กับอตาลันต้าไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านอตาลันต้ารายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้ก็จะมีอยู่สี่ราย ก็จะประกอบไปด้วยลุสลันมารินอฟสกี้ลาเฟลโตรอยโจคิมมาเล่แล้วก็จูสเป้เปสเซล่านะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่าอตาลันต้าภายใต้การคุมทีมของปีเอเล่ กัสเปรินีกุนซือของทีมจะวางระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง นะครับคู่ตรงกลางนะครับก็จะใช้เลโมฟอยเลอร์เล่นคู่กับมาเชนเดลุนนะครับ playmaker วันนี้นะครับจะใช้จิออนคูปไมเนอร์เล่นเป็นตัวสร้างสรรค์เกมในวันนี้นะครับคู่หน้าในวันนี้นะครับจะใช้หลุยมูเรียลเล่นคู่กับดูวานซาปาต้านะครับส่วนฝั่งทีมเยือนโตริโน่นะครับภายใต้การคุมทีมของอีวานยูริชนะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บจะมีอยู่ถึง ห้า รายก็จะประกอบไปด้วยเดนิสปาเอ อามาโด อิโซ อันเดเบเรติ ตอมาโซ โปเบกาแล้วก็โรลันโด แมนดราโกล่านะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่าโตริโน่จะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับคู่ตรงกลางนะครับวันนี้จะใช้ซามูเอเล่ ริชชี่เล่นคู่กับ เซซ่าลูคิดนะครับ playmaker นะครับจะมีสองตัวก็จะใช้มาโก้ไปก้าเล่นคู่กับเดมบ้าเชกนะครับหน้าเป้าวันนี้ก็จะวางอันโตนิโอซานาเบรียลงล่าตักข่ายในวันนี้ครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ผลงานบนตารางคะแนนและก็ฟอร์มการเล่นไม่ต่างกันมากนักนะครับเจ้าบ้านอตาลันตาฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะมาหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสามเกมนะครับซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่อตาลันตาบุกไปเอาชนะเอเซเวนิสมาได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งนะครับ ผลประกอบการของอตาลันตาจากห้าเกมที่ผ่านมานะครับอตาลันตาพาตีบวกไปอยู่ที่สองเกมแล้วก็พาลบไปสามเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนฝั่งกระทิงหินโตริโน่นะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะมาสองเสมอสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่โตริโน่ครับเปิดบ้านเอาชนะสเปเซียมาได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งผลประกอบการของฝั่งกระทิงหินโตริโน่จากห้าเกมที่ผ่านมานะครับสังเกตดีนะครับโตริโน่พา win ไปถึงสี่เกมแล้วก็ติดลบไปหนึ่งเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่าสี่เกมหลังสุดครับโตริโน่พาตีบวกมาได้ทั้งสี่เกมรวดเลยนะครับจะเห็นได้ชัดว่าผลประกอบการของทั้งสองทีมโตริโน่นะครับเป็นทีมที่พาทำกำไรจริงๆนะครับ ซึ่งเรทราคาวันนี้นะครับเปิดมาที่ เจ้าบ้านอตาลันตาต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกนะครับแล้วก็ราคาไหลลงหน้าของบางสำนักเนี่ยไหลไปแล้วหนึ่งลูกนะครับฉะนั้นเกมนี้นะครับเรทเปิดมาขนาดนี้แต่ว่าฟอร์มการเล่นค่อนข้างจะสวนทางกันนะครับอย่างที่บอกครับเจ้าบ้านอตาลันตาฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะมาแค่เกมเดียวนะครับแล้วก็แพ้ไปถึงสามเกมเรียกได้ว่าช่วงหลังเนี่ยเป็นอตาลันตาที่ฟอร์มตกนะครับส่วนทางกับฝั่งทีมเยือนอย่างโตริโน่นะครับถึงแม้ว่าจะเก็บชัยชนะได้สองเกมจากห้าเกมแต่ว่าสี่เกมหลังสุดโตริโน่ไม่เคยแพ้ให้ใครเลยนะครับซึ่งจะเห็นได้ชัดว่าผลประกอบการของโตริโน่จากสี่เกมที่ผ่านมาโตริโน่พาตีบวกได้ทั้งสี่เกมแล้วก็ในช่วงฟอร์มห้าเกมที่ผ่านมาครับโตริโน่เจอกับทีมใหญ่เนี่ยสามารถสู้ได้อย่างสนุกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมที่โตริโน่เสมอกับเอซีมิลานด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์หรือเกมถัดมาครับก็จะเป็นโตริโน่ไปเยือนลาซิโอแล้วก็เสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง จากฟอร์มการเล่นก็บ่งบอกแล้วว่าช่วงนี้โตริโน่ฟอร์มกำลังเข้าฝักจริงๆนะครับซึ่งกำแพงที่ตั้งมาเนี่ยก็ครึ่งครบลูกอาจจะไหลไปถึงหนึ่งลูกดังนั้นครับเกมนี้ผมเชื่อว่าทีมที่ฟอร์มดีกว่าอย่างโตริโน่ เกมนี้น่าจะไม่แพ้ออกไป ฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่กระทิงหินโตริโน่ยันได้ฟันธง เรามากันที่คู่ที่สามนะครับศึกกัลโช่ เซเรียอาอีกหนึ่งคู่ก็จะเป็นคู่ระหว่างโบโลญญ่าครับเจอกับอินเตอร์มิลานนะครับคู่นี้นะครับจะเตะกันที่สนามเรนาโตตาลาล่านะครับจะเตะกันในเวลาตีหนึ่งสิบห้านาทีนะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านโบโลญญ่าอยู่อันดับที่สิบสามนะครับแข่งไปแล้วสามสิบสามนัดชนะสิบเสมอเก้าแพ้ไปสิบสี่เกมยิงได้สามสิบเจ็ดเสียไปสี่สิบเจ็ดประตูมีอยู่สามสิบเก้าคะแนนครับส่วนฝั่งอินเตอร์มิลานอันดับที่สองแข่งไปแล้วสามสิบสามนัดชนะยี่สิบเอ็ดเสมอเก้าแพ้ไปสามเกมยิงได้เจ็ดสิบเอ็ดเสียไปยี่สิบหกประตูมีอยู่เจ็ดสิบสองคะแนนครับผลงาน head to head นะครับสิบนัดหลังสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เจอกันนะครับโบโลญญ่าเก็บชัยชนะไปได้สองนัดเสมอกันหนึ่งนัดแล้วก็เป็นฝั่งอินเตอร์มิลานครับเก็บชัยชนะไปได้เจ็ดนัดนะครับ ซึ่งเกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เจอกันก็จะเป็นเกมเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วเป็นเกมที่อินเตอร์มิลานครับเปิดบ้านเอาชนะโบโลญญ่าไปด้วยสกอร์หกประตูต่อหนึ่งเรียกได้ว่าเป็นเกมที่อินเตอร์มิลานเอาชนะได้อย่างท่วมท้นเลยนะครับเรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านโบโลญญ่าภายใต้การคุมทีมของมิโลสลาฟแจงก้านะครับ รายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บจะมีหนึ่งรายก็จะเป็นคิงส์ลีย์ไมเคิลโดยที่วันนี้ครับคาดว่าโบโลญญ่าจะมาในระบบ สามห้าสอง นะครับตรงกลางสามคนนะครับก็จะมีโรเบโตโซเรโนยอร์ดี้ซาเทนแล้วก็นิโคลัสโดมิงเกสนะครับคู่หน้าในวันนี้นะครับก็จะใช้มาโกอาร์นอโตวิชลงเล่นคู่กับมูซาบาโลนะครับ ส่วนฝั่งอินเตอร์มิลานภายใต้การคุมทีมของซิโมเน่อินซากิรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็จะเป็นมิดฟิลด์ตัวเก่าอย่างอาร์ทูโรวิดาวนะครับ โดยที่วันนี้คาดว่าอินเตอร์มิลานจะวางระบบ สามห้าสอง นะครับตรงกลางสามคนนะครับก็จะเป็นนิโคโลบาเรล่ามาเซโลโบเซวิชแล้วก็ฮาคานซานฮาโนกูนะครับคู่หน้าวันนี้นะครับก็จะใช้ศูนย์หน้าตัวเก่าอย่างเอดินเชโก จับคู่กับศูนย์หน้าตัวเก่งอย่างเลาตาโรมาติเนสนะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ทั้งผลงานบนตารางคะแนนและก็ฟอร์มการเล่นแตกต่างกันอย่างสุดขั้วเลยนะครับเจ้าบ้านโบโลญญ่าฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะมาหนึ่งเสมอสามแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมซึ่งเกมล่าสุดของโบโลญญ่าก็เป็นเกมที่โบโลญญ่าครับเปิดบ้านเสมอกับอูดิเนเซ่ไปด้วยสกอร์สองประตูต่อสองผลประกอบการของฝั่งโบโลญญ่าจากห้าเกมที่ผ่านมาโบโลญญ่าพาตีบวกไปสามเกมยกไปหนึ่งเกมแล้วก็ติดลบไปหนึ่งเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนฝั่งอินเตอร์มิลานนะครับเรียกได้ว่าฟอร์มห้านัดหลังสุดนี้โหดสัตว์รัสเซียโคลัมเบียพิกเจอร์เลยนะครับห้านัดหลังสุดอินเตอร์มิลานเก็บชัยชนะมาได้ห้านัดรวดเลยนะครับแล้วก็เกมล่าสุดเป็นเกมที่อินเตอร์มิลานครับเปิดบ้านตบ เอ เอส โรม่าไปด้วยสกอร์สามประตูหนึ่ง เรียกได้ว่าอินเตอร์มิลานครับชั่วโมงนี้เจอทีมไหนในกัลโช่เนี่ยฟาดเรียบหมดเลยนะครับซึ่งถ้าเรามาเจาะลึก ห้า เกมหลังสุดเรียกได้ว่าอินเตอร์มิลานไม่ได้เจอทีมอ่อนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่เจอกับยูเวนตุสแล้วก็ไปเอาชนะยูเวนตุสที่บ้านได้เกมที่เอาชนะเวโรนามา สองศูนย์ เกมที่เอาชนะสเปเซียมา สามหนึ่ง แล้วก็เกมที่เอาชนะ เอ ซี มิลานมา สามศูนย์ ในศึกฟุตบอลโคปาอิตาเลียนะครับแล้วก็เกมล่าสุดนี่นะฮะเกมที่เอาชนะโรม่ามาด้วยสกอร์ สามหนึ่ง นะครับสังเกตฝั่งขวาดีๆนะครับแบบว่าให้ขยายเลยนะครับห้าเกมหลังสุดของฝั่งอินเตอร์มิลานนะครับงูใหญ่อินเตอร์มิลานพาตีบวกได้ทั้งห้าเกมรวดเลยนะครับเรียกได้ว่าโหดจริงๆครับชั่วโมงนี้อินเตอร์มิลานด้วยฟอร์มการเล่นที่โหดของอินเตอร์นะครับเรทราคาจึงเปิดอยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับ ดังนั้นครับเกมนี้นะครับด้วยคุณภาพผู้เล่นของทั้งสองทีมต้องยอมรับนะฮะว่าอินเตอร์มิลานในชั่วโมงนี้ นักเตะหลายๆคนเนี่ยฟอร์มกำลังเข้าฝักจริงๆนะครับโดยเฉพาะในรายของเลาตาโรมาร์ติเนสที่ได้ลงแล้วต้องเป็นยิงนะครับเกมนี้นะครับเนื่องด้วยสถานการณ์ของทั้งสองทีมนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านโบโลญญ่าเนี่ยที่รอดตกชั้นค่อนข้างจะแน่นอนแล้วแล้วก็การที่จะลุ้นไปเล่นฟุตบอลยุโรปก็ไม่มีด้วยนะครับดังนั้นโบโลญญ่าก็จะเปิดบ้านเล่นเกมนี้เพื่อลงเล่นตามโปรแกรมที่มีอยู่ผิดกับฝั่งอินเตอร์มิลานนะครับที่ทุกๆเกมของอินเตอร์มิลานต้องเก็บสามคะแนนให้ได้เนื่องจากอินเตอร์มิลานครับยังต้องคั่วแชมป์อยู่กับ เอ ซี มิลานถึงแม้ฝั่งงูใหญ่อินเตอร์มิลานจะแข่งน้อยกว่า เอ ซี มิลานอยู่หนึ่งนัดเนี่ยเรียกได้ว่ากำลังกุมความได้เปรียบอยู่ดังนั้นครับเกมนี้เป็นเกมที่อินเตอร์มิลานได้เตะก่อน เอ ซี มิลานหนึ่งวันเนี่ยถ้าหากว่าอินเตอร์มิลานได้สามแต้มในเกมวันนี้จะทำให้ ทีมที่ต้องเป็นฝ่ายกดดันก็จะเป็น เอ ซี มิลานนะครับฉะนั้นคู่นี้กำแพงที่ตั้งมาต้องยิงสองลูกถึงจะได้กินเต็มเนี่ย ผมเชื่อว่าด้วยศักยภาพของอินเตอร์มิลานบวกกับนักเตะหลายๆคนที่กำลัง top form เกมนี้ครับจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่อินเตอร์มิลานจะบุกมายิงและจะเอาชนะได้เกินเรทราคาที่ต่อรองฟันธง เราไปกันที่คู่ที่สี่นะครับเป็นศึก อี เอฟ แอล Championship นะครับจะมีอยู่คู่เดียวในวันนี้นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างมิดเดิลสโบรช์ครับเจอกับคาร์ดิฟฟ์ซิตี้นะครับคู่นี้นะครับจะเตะกันที่สนามริเวอร์ไซด์สเตเดียมนะครับจะเตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านมิดเดิลสโบรช์อยู่อันดับที่เก้าแข่งไปแล้วสี่สิบสามนัดชนะสิบแปดเสมอสิบแพ้ไปสิบห้าเกมยิงได้ห้าสิบสามเสียไปสี่สิบห้าประตูมีอยู่หกสิบสี่คะแนนครับ ส่วนฝั่งคาร์ดิฟอยู่อันดับที่สิบเก้าแข่งไปแล้วสี่สิบสามนัดชนะสิบสี่เสมอเจ็ดแพ้ไปยี่สิบสองเกมยิงได้สี่สิบแปดเสียไปหกสิบห้าประตูมีอยู่สี่สิบเก้าคะแนนครับ เรามาดู head to head ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับสิบเกมที่ทั้งสองทีมนี้ได้เจอกันนะครับเป็นมิดเดิลสโบรช์เก็บชัยชนะไปได้สามนัดเสมอกันสองนัดแล้วก็เป็นฝั่งคาร์ดิฟครับเก็บชัยชนะไปได้ห้านัดนะครับซึ่งเกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เจอกันก็เป็นเกมที่มิดเดิลสโบรช์ครับบุกไปเอาชนะคาร์ดิฟฟ์ซิตี้มาได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์เมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วนะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านมิดเดิลสโบรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บจะมีอยู่หนึ่งรายก็จะเป็นเดลไฟนะครับและอีกหนึ่งรายที่ติดทดแบนก็จะเป็นแมตต์คลุกนะครับโดยที่วันนี้ครับคริสไวเดอร์กุนซือของทีมจะวางระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง นะครับ playmaker วันนี้นะครับก็จะใช้ลารี่แม็กกรีเล่นเป็นตัวสร้างสรรค์เกมในวันนี้หน้าคู่วันนี้ครับก็จะใช้ดันแคนวัตมอร์เล่นคู่กับฟลอรินบาโลกันจะลงล่าตาข่ายคู่กันส่วนฝั่งทีมเยือนคาร์ดิฟซิตี้รายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บจะมีอยู่สามรายก็จะประกอบไปด้วยชอนมอริสันอเล็กซ์สมิตตี้แล้วก็ออฟฟี่ดอลตี้นะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่าคาร์ดิฟซิตี้จะวางระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง นะครับ playmaker วันนี้นะครับคาดว่าจะใช้โทมัสดอยเล่นเป็นตัวสร้างสรรค์เกมในวันนี้คู่หน้าวันนี้ก็จะเป็นจอร์แดนฮูกิลจับคู่กับอิซักเดวิดจะลงเล่นเป็นหน้าคู่วันนี้นะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับคู่นี้เป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ผลงานบนตารางคะแนนแล้วก็ฟอร์มการเล่นเนี่ยแตกต่างกันพอสมควรเลยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านมิดเดิลสโบ ถึงแม้ว่าโบโลจะอยู่อันดับที่เก้านะครับแต่ว่าฟอร์มห้านัดหลังสุดไม่เคยเอาชนะใครมาได้เลยนะครับเป็นการเสมอกันไปสองเกมแล้วก็โบโลครับแพ้ไปสามเกมซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่ มิดเดิลสโบครับเสมอกับสวอนซีซิตี้มาด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ผลประกอบการของฝั่งโบโลจากห้าเกมที่ผ่านมาครับมิดเดิลสโบพาตีบวกไปที่หนึ่งเกมนอกนั้นเนี่ยสี่เกมพาติดลบทั้งหมดเลยนะครับส่วนฝั่งคาร์ดิฟอยู่อันดับที่สิบเก้าฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะมาหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสี่เกมเกมล่าสุดเป็นเกมที่คาร์ดิฟครับแพ้กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ ผลประกอบการของฝั่งคาร์ดิฟจากห้าเกมที่ผ่านมาคาร์ดิฟพาตีบวกไปหนึ่งเกมแล้วก็สี่เกมที่เหลือพาลบทั้งหมดเลยนะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับมิดเดิลสโบเลยนะครับ จะเห็นได้ชัดเลยว่าทั้งสองทีมนี้อยู่ในช่วงที่ฟอร์มกำลังดิ่งเลยทีเดียวนะครับซึ่งเรทราคาวันนี้นะครับเปิดมาที่เจ้าบ้านมิดเดิลสโบต่ออยู่ที่หนึ่งลูกนะครับ จากเรทราคานี้นะครับด้วยสถานการณ์ของทั้งสองทีมนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านมิดเดิลสโบที่อยู่อันดับที่เก้าเนี่ยมีอยู่หกสิบสี่คะแนนก็ต้องบอกก่อนว่าก็ยังมีโอกาสที่จะแต้มอันดับแล้วก็จะไปอยู่ที่โซนเพย์ออฟเพื่อที่จะเลื่อนชั้นไปสู่พรีเมียร์ลีกแต่ว่าจะเป็นโอกาสที่ยากหน่อยนะครับเนื่องจากฟอร์มของโบโลในช่วงหลังไม่ค่อยจะสู้ดีส่วนฝั่งคาร์ดิฟซิตี้นะครับก็ต้องบอกว่าโปรแกรมที่เหลือคาร์ดิฟซิตี้หมดห่วงแล้วนะครับเนื่องจากคาร์ดิฟถึงแม้ว่าจะอยู่อันดับที่สิบเก้ามีอยู่สี่สิบเก้าคะแนนแต่ว่าอันดับของคาร์ดิฟเนี่ยก็แคล้วคลาดปลอดภัยจากการตกชั้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนื่องจากคะแนนขาดไปแล้วนะครับดังนั้นคาร์ดิฟเกมที่เหลือก็ไม่มีความกดดันอะไรแล้วก็ จะลงเล่นให้ครบตามโปรแกรมที่เหลือเพียงเท่านั้นนะครับนะครับเกมนี้ถ้าว่ากันด้วยเรื่องของสถานการณ์ของทั้งสองทีมโบโรมิดเดิลสโบยังมีโอกาสลุ้นไปพื้นที่เพย์ออฟแต่ก็จะเป็นงานที่ยากหน่อยเนื่องด้วยคาร์ดิฟฟ์ซิตี้เองก็เล่นด้วยความไม่กดดันนะครับนะครับเกมนี้ลึกๆแล้วผมยังมองว่าทีมเยือนอย่างคาร์ดิฟฟ์ซิตี้ที่มาเล่นด้วยความไม่มีความกดดันเนี่ยแพ้หรือว่าคาดว่าน่าจะมายันเสมอได้ดังนั้นครับเกมนี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างคาร์ดิฟฟ์ซิตี้ยันได้ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ห้านะครับปิดท้ายกันที่คู่ไฮไลท์ประจำค่ำคืนวันนี้เลยนะครับเป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศเลกแรกนะครับจะเป็นคู่ระหว่างหงแดงลิเวอร์พูลครับเจอกับเยลโล่ซับมารีนบียาร์เรอัลนะครับคู่นี้นะครับจะเตะกันที่สนามแอนฟิลด์นะครับจะเตะกันในเวลาตีสองตรงนะครับ เรามาดูห้านัดหลังสุดในรายการ ยู ซี แอล นี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านลิเวอร์พูลก็ไปรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายนะครับเป็นลิเวอร์พูลเอาชนะ เอ ซี มิลานไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งก่อนที่จะมาเจอกับอินเตอร์มิลานในรอบ สิบหก ทีมนะครับเกมแรกครับเป็นฝั่งลิเวอร์พูลเอาชนะไปด้วยสกอร์สองประตูศูนย์และก็เกมที่สองครับเป็นเกมที่ลิเวอร์พูลได้เล่นในแอนฟิลด์ลิเวอร์พูลแพ้อินเตอร์ไป หนึ่งศูนย์ แต่ว่าผลสกอร์รวมลิเวอร์พูลดีกว่าแล้วก็ผ่านเข้ารอบมาเจอกับเบนฟิก้าซึ่งรอบแปดทีมนะครับเกมแรกกับเบนฟิก้าเป็นลิเวอร์พูลบุกไปเอาชนะเบนฟิก้ามาได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งก่อนที่เกมที่สองนะครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านเสมอกับเบนฟิก้าไปด้วยสกอร์สามประตูสามทำให้ลิเวอร์พูลเข้ารอบมาเจอกับบียาร์เรอัลในวันนี้นะครับ ส่วนฝั่งบียาร์เรอัลห้าเกมหลังสุดในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเริ่มจากเกมที่ เอาชนะอตาลันต้าในรอบแบ่งกลุ่มมาด้วยสกอร์สามประตูสองนะครับก่อนที่จะผ่านเข้ารอบมาเจอกับยูเวนตุสเนี่ยเกมแรกครับเป็นเกมในบ้านบียาร์เรอัลเสมอกับยูเว่ไป หนึ่งหนึ่ง ก่อนที่ บียาร์เรอัลจะบุกไปเอาชนะยูเวนตุสแบบหักปากกาเซียนด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์นะครับและมาถึงรอบแปดทีมมาเจอกับไบเยิร์นมิวนิกก็เป็นบียาร์เรอัลสร้างผลงานเซอร์ไพรส์เกมแรกครับเอาชนะในบ้านตัวเองได้หนึ่งประตูศูนย์ก่อนที่เกมที่สองเป็นบียาร์เรอัลครับบุกไปยันกับไบเยิร์นมิวนิกที่สนามอาริอันส์อารีนามาได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูหนึ่งทำให้บียาร์เรอัลผ่านเข้ามาถึงรอบรองชนะเลิศและมาเจอกับลิเวอร์พูลในวันนี้ครับ ผลงาน head to head ของทั้งสองทีมนะครับสองทีมนี้เคยเจอกันอยู่สามครั้งเนี่ยก็เรียกได้ว่าผลงานนี่สูสีคู่คี่กันหมดเลยนะครับลิเวอร์พูลครับเอาชนะได้หนึ่งครั้งเสมอกันไปหนึ่งครั้งแล้วก็เป็นฝั่งบียาร์เรอัลครับเก็บชัยชนะไปได้หนึ่งครั้งนะครับ เกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เจอกันก็เป็นเกมที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะบียาร์เรอัลไปด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์เมื่อปี สองพันสิบหก ในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านหงแดงลิเวอร์พูลรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนในเกมวันนี้ไม่มีเลยนะครับเรียกได้ว่าเจอร์เก้นคล็อปกุนซือของทีมเนี่ยเกมนี้ไม่ปวดหัวในเรื่องการจัดทัพเลยนะครับเรามาดู line up ของฝั่งเจ้าบ้านลิเวอร์พูลที่คาดว่าน่าจะมีชื่อในเกมวันนี้นะครับโดยที่วันนี้ครับเจอร์เก้นคล็อปจะวางระบบ สี่ สาม สาม นะครับผู้รักษาประตูก็จะใช้อลิสันเบเกอร์แนวรับสี่คนนะครับฝั่งขวาก็จะเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนฝั่งซ้ายก็จะใช้แอนดรูว์โรเบิร์ตสันคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟครับวันนี้คาดว่าจะใช้เวอร์จิลฟันไดจับคู่กับอิบราฮิมาโกนาเต้นะครับ ตรงกลางสามคนนะครับก็จะใช้มิดฟิลด์ประสบการณ์สูงทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นฟาบินโญ เตียโกอาคันตาล่าแล้วก็จอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับสามแนวรุกครับวันนี้คาดว่าจะใช้โมเมดซาร่าซาดิโอมาเน่แล้วก็ลุยดิอาสนะครับ ส่วนฝั่งบียาร์เรอัลภายใต้การคุมทีมของอูไนเอเมรี่รายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บจะมีอยู่สองรายก็จะประกอบไปด้วย เคราดโมเรโนศูนย์หน้าตัวหลักของทีมนะครับมีอาการบาดเจ็บอยู่แล้วก็อันเบโตโมเรโนแบ็กซ้ายตัวเก่งของทีมก็ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ โดยที่วันนี้นะครับเรือดำน้ำสีเหลืองบียาร์เรอัลจะวางระบบ สี่ สี่ สอง นะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นเยโรเมโนลูยี่นะครับหลังสี่คนนะครับฝั่งขวาก็จะเป็นควนฟอยฝั่งซ้ายก็จะเป็นโอกาสของเปบิสเอตูปิยานนะครับคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟครับวันนี้จะใช้ปาอูตอเลสเล่นคู่กับลาอูอัลบิโอนะครับ ตรงกลางสี่คนนะครับก็จะมีโจนี่โลเซลโซเอเตียนกาปูเดนิเอลปาเลโคแล้วก็ฟองซิตคอกโกแลงนะครับคู่หน้าวันนี้จะใช้อนาลดาจูมาเล่นคู่กับซามูเอลชุกวูเอเซ่จะลงลาดตาข่ายคู่กันครับ ก็สำหรับคู่นี้เป็นคู่ วี วี ไอ พี ประจำวันนี้นะครับคู่นี้นะครับผมจะไปให้ทัศนะและฟันธงในไลน์นะครับท่านใดต้องการรับทัศนะและทีเด็ดในคู่นี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับที่ ไลน์ แอท เจ โอ เอส แปดแปด ที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ คิว อาร์ Code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดในคู่ วี วี ไอ พี กันได้ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับห้าคู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับทั้งห้าคู่เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรคู่ไหนจะพลิกล็อกคู่ไหนผลสกอร์จะออกมาที่เท่าไหร่ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับแล้วก็คู่ลิเวอร์พูลกับ บี เอล จบเกมเก้าสิบนาทีสกอร์จะจบที่เท่าไหร่ลองทายมาที่คอมเมนต์กันได้นะครับ สำหรับห้าคู่ในวันนี้ผมจะสรุปสั้นๆอีกหนึ่งรอบนะครับคู่แรกครับฟิออเรนติน่ากับอูดิเนเซ่คู่นี้ผมเลือกต่อไปที่ฟิออคู่ที่สองครับอตาลันต้ากับโตริโน่คู่นี้ผมเลือกลองไปที่โตริโน่คู่ที่สามครับโบโลญญ่ากับอินเตอร์มิลานผมเลือกต่อไปที่อินเตอร์และคู่ที่สี่ครับมิดเดิลสโบกับคาร์ดิฟฟ์ซิตี้คู่นี้ผมเลือกลองไปที่คาร์ดิฟฟ์ซิตี้และคู่ที่ห้าลิเวอร์พูลกับบียาร์เรอัลคู่นี้เป็นคู่ วี วี ไอ พี ประจำวันนี้ท่านใดต้องการรับทัศนะและทีเด็ดในคู่นี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับ กับผมนะครับจ๊อซ ฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามนะครับที่ YouTube นะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้ทุกท่านครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไปนะครับและอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ ไลน์ นะครับ แอท เจ โอ เอส แปดแปด ที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์และก็ที่ คิว อาร์ Code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดคู่ วี วี พี กันได้ครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ